สวัสดีจ้า ทักทายนะคะ เช้านี้ที่อเมริกา เอ จะพาเพื่อนๆมาชม เอทำอาหารให้น้องแมว อันเพื่อน อันนี้เศษไก่นะคะเพื่อน เศษไก่ อันนี้สุกแล้วนะ ไก่บด เอ้ยไม่ใช่ไก่บด ไก่ที่แบบหั่นเป็นชิ้นๆอะ ที่ร้านอาหารไทยนะ นี่เศษไก่เอ อ่า แต่ละอาทิตย์เอก็เอามา เศษไก่อะมันเป็นเศษเล็กๆอย่างเงี้ย เออ เจ้านายเขาไม่ไม่เอานะ เอาไม่ให้ลูกค้า มันมันเศษมันเล็กจัด เอก็เลยเก็บมา มาสะสมทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็เอามาผสมมากับอาหาร อ่า มาเอามาปั่นให้น้องแมวจ้ะเพื่อน อันนี้เป็นปลานะคะเพื่อน ปลา แล้วก็อาหารน้องแมว แบบกระป๋องนะคะ แล้วก็เอามาผสมไข่ด้วย โอเค ลงมือกันค่ะเพื่อนๆจ๋า น้องแมวเอที่บ้านพ่อมีหลายตัวไง เอก็มาหาวิธีที่แบบเออ ให้น้องแมวได้กินอิ่ม ประมาณนั้นเพื่อนๆจ๋า หมดละ เหลือเนี่ยที่ทำงวดที่แล้วนะ เหลือ สองกระปุกเพื่อนๆน้องแมวกินกันหมดละ เห็นไหมเหลือสองกระปุกที่เอปั่นไว้นะ นี่เศษไก่ที่เอเอามานะ ก็จะประมาณเนี้ย เอามาอาทิตย์นึงก็เสร็จก็ประมาณถุงเนี่ย แต่ละอาทิตย์สะสมไว้สะสมไว้ แล้วก็เอามาปั่นให้น้องแมว น้องแจ็คก็พอจะได้กินด้วยเพื่อนๆจ๋า โอเค นี่ตัวช่วยของเรา มาค่ะ ดีเยี่ยมเลยเพื่อนนะตอนนี้ ปั่นอาหารนะคะ อันนี้คือลูกชายล่ะ ผัดไทยครับว่าไงลูกไหนให้แม่ดูดิ ไก่ ทาสแมวเพื่อน น้องแมวก็น่ารักเหลือเกินอยู่ด้วยแล้วก็อบอุ่นนะคะเพื่อนจ๋า เพื่อนปลา เมื่อวานนี้พ่อพาไปซื้ออาหารให้น้องแมว เอ๋ก็บอกจะทำอาหารให้น้องแมว ถามพ่อปลาเนี้ยใช้ได้ไหม น้องแมวชอบกินปลานะ ชิม อร่อยอยู่นะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะเอาใส่ ไปในเครื่องนะคะ อืม รักน้องก็ต้องพร้อมเปย์ไงล่ะ หลงรักเธอเขาแล้วนะ <laughs> เออเพื่อนๆอืมใส่ โอ้ น้องๆมารอเลยเพื่อนๆน้องๆได้กิน แครกเกอร์หอมใช่ปะล่ะหืม แครกเกอร์สาวสวย หอมใช่ปะล่ะโอ้ บอกแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลูกค้ามารอแล้ว <laughs> ลูกค้ามานอนรอกันละ นอนรอละ มองหน้ามองหน้าเออเสร็จยังเสร็จยังหิวแล้วเหรอ รอแป๊บนึงนะ ก็จะใส่อาหาร ที่แบบกระป๋องเนี้ยนะ ป๋องนึงก็ประมาณอ๋อ สามสิบกว่าบาทเพื่อนๆจ๋า ใส่ ผสมรวม เพิ่มความอร่อย น้องแมวมีหลายตัวไง เอกก็เลยเพิ่มปริมาณไก่ไปให้น้อง เรื่องเรื่องนะ โอ้โห น้องได้ยินเสียงน้องเหรอโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ไข่ด้วย อืม ธรรมดาซะที่ไหนแล้วเพื่อนจ๋า น้องแมวบอกอู้หลงรักเธอเขาแล้วจ้า โอเค พร้อมปั่นจ้า <laughs> ติดขอบเลยมาติดขอบละ เออ แต่
Or you make cat food.
Yeah. <laughs> Make the cat food.
No, you take that, put in with corn and make corn fritters with cat food in too.
No. <laughs> Just fish and chicken that.
Yeah. <laughs>
<laughs> Yeah.
Mm.
Done. พ่อเซล <laughs> ใส่กระปุกเสร็จแล้ว เก็บไว้ให้น้องๆค่ะ เปิดดูก่อน นี่ มาดูว่าเออ อืม ละเอียดละเพื่อน ละเอียดแล้ว ก็เอก็ จะใส่กระปุกนะคะเพื่อนจ๋า อืม เก็บใส่เอ่อ เอยังไม่มีงบประมาณที่แบบซื้อกระปุกเป็นให้น้องแบบทางการเลยนะเพื่อนนี่ก็เป็นหนอกระปุกที่แบบซื้อ ของกินจากห้างแล้วก็มันก็จะต้องเอาทิ้งใช่ไหมเออพอมันใส่พวกสลัดพวกอะไรมาจะทิ้งก็ เห็นว่ามันมีประโยชน์เอก็เลยเอามาใส่อันนี้ เออเพื่อ เป็นการประหยัดงบ ประมาณเนี้ยเพื่อนเออไหนๆก็จะเอาทิ้งแล้วก็มาใช้เอามาใช้ต่อแต่จริงแล้วอ่ะก็ไม่ถือกันนะเพื่อนจ๋าอันไหนที่ว่าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ดีกว่าเอาไปทิ้งอะไรเงี้ยนะแต่อันไหนที่จำเป็นจะต้องทิ้งจริงๆก็ทิ้ง หมายถึงนะเพื่อนของไหนที่มารีไซเคิลใหม่ก็ก็ประมาณนี้มันอยู่ที่คนที่คิดนะเพื่อนจ๋าอย่างเอะ เออ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนแต่ใจนะอยากจะซื้อของอะไรที่แบบมุ้งมิ้งเอาไว้ให้น้องๆเป็นส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ย อืม <laughs> มาฝากเอ็นดู น้องแมวกันนะคะเพื่อนจ๋าน้องหมาน้องแมว ก็เป็นเพื่อนที่อยู่กับเราด้วยแล้วก็อยู่กับเราแบบ เวลาเหงาๆหรือว่า เวลาแบบแสดงความรักน้องน้องก็น่ารักมากๆเลยบรรยายไม่ถูกเพื่อนต้องมีหลายตัวด้วยแต่ละตัวนี่ <laughs> อาการไม่เหมือนกัน <laughs> น้องๆน่ารักนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวก็จะปั่นใส่เก็บใส่กระปุกไว้จ้าเพื่อนจ๋า แต่จริงแล้วอะถ้ามีตังค์ด้วยอะไรเงี้ยซื้อแบบเป็นที่เขาเอาวางขายอะมันจะง่ายสะดวกมากเลยแต่คนไหนถ้ารักน้องแมวแล้วก็น้องอยู่หลายตัวเงี้ยก็มาคิดค้นหาวิธีกันนะเพื่อนเนาะ น้องเป็นสัตว์น่ารักไม่ดุร้ายนะคะเพื่อนจ๋า เพื่อนๆจำนวน นี้ก็ได้ประมาณ เกือบเดือนนะเพื่อนๆจ๋านี่ นี่ก็ประมาณอ๋อได้ประมาณสองวัน เพราะว่าเอจะผสม กับอาหารน้องแมวอันนี้ด้วยเพื่อนๆน้องแมวอาหารน้องแมว นี่เอซื้อมาเป็นแพ็คๆอย่างนี้เลยนะ พอแกะออกมาแล้วอ่าข้างในอ่ะ จะเป็นอ่ะอย่างเงี้ย นี่ เวลาจะให้น้องกินทิ้งเอก็เอาเนี่ยเอาออกมาไว้อย่างเงี้ย เอามาผสม ผสมแล้วก็มีของอน้องแจ็คด้วย สองซอง เอก็เอามาผสมผสม กับที่เอปั้นไว้นะ เนี่ยนะมันจะได้ปริมาณเพิ่มไงเพื่อนเออเพื่อความประหยัดนะครับเพื่อนจ๋า เอก็จะ ปิดกระปุกแบบนี้มาแช่ช่องฟิตไว้ให้น้องเวลาจะกินทีก็เอาออกมาทีละอัน เพื่อนไป แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็น นี่เอกขออนุญาตพอแล้วนะพ่อบอกโอเคอันนี้โซนไว้ให้เพื่อความประหยัด อันนี้ถ้าน้อง เนี่ย ถ้าพรุ่งนี้ปรืนนี้เอกก็จะเอาออกออกทีละอันยังเป็นน้ำแข็งเลยนะ ทั้งหมดเอกก็จะเอาไก่ไก่นะ เอาไปปั่นใหม่ผสมพวกปลาพวกอะไรนะ นี่ก็ของน้องแจ็คก็มีแบบปั่นนะ <laughs> แบบเป็นกิจจลักษณะเลยนะเป็นโซนโซนเลยนะเพื่อน เอ๊ะธรรมดาซะที่ไหนอะน้องหมาน้องแมวบ้านนะ อืม อืมถ้ามีก็จะจัดให้แบบอ่า กินแบบดีๆนะเพื่อน เอาเขามาเลี้ยงแล้วนะเพื่อนจ๋า <laughs> เห็นดูหนักมาก เอออันนี้ก็คืออาหารของคนนะเพื่อนๆเออก็แบ่งปันกันโอ้ยเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณผู้ติดตามเพิ่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ปัดตาย ขอบคุณกันขอบคุณนะครับที่เอ็นดูพวกเราขอบคุณมากๆเลย thank you ไลเดอร์เออไหมไหนหอมมันหอมมันอืมชื่อน้องผัดไทยนะ เพื่อนจ๋าอันนี้ เมื่อเช้าที่พ่อไปเก็บผัก ที่พ่อปลูกนะเต็มเลยแล้วก็ข้าวโพดที่พ่อปลูกอะ ได้แล้วข้าวโพดหวาน พ่อบอกอร่อยจังเลย เดี๋ยวเอรอสามีกลับมาเรากินพร้อมสามีนะคะเพื่อน โอเคเพื่อนจ๋า เดี๋ยว เอ มีภารกิจทำอะไรเดี๋ยวเอถ่ายให้เพื่อนๆชมเนอะ ที่นี่อเมริกาขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะแล้วเอถ่ายให้เพื่อนๆชมใหม่นะคะขอบคุณค่ะ